ซื้อหมอใส่
อ่าเสร็จแล้ววันนี้ ขนรถอีแต๊กกลับบ้าน รถไถกลับบ้านค่ะ สามหนุ่มไปเมื่อรับทรัพย์ สามหนุ่มก็จะไปรับทรัพย์ ไถแล้วเรียบร้อย มีแต่รถลุงนี่ปั่นอยู่เทิงๆ อ่าสามหนุ่มสามมุมรับทรัพย์มื้อนี้ มีปูนปาน มีไอซิก มีไอลี โอ้มีไอไอแดน ไอซิกอยู่เฮ็ดงานอยู่นำพอ เรียบร้อย เรียบร้อย น่าจะเสี่ยงวิดแล้ว เหลือหน้ายายตุนปั่นบ่ทันได้แล้ว หวังว่าคงเสร็จลุงนี้ อืม พลทหารข้อย